นะคะปกติก็คือจำหน่ายผ่านตัวแทนค่ะคุณกันเนาะแต่ละรายนี่เขาก็สามารถจำหน่ายกาแฟ
อืม
P Coffee Mix ได้ประมาณเดือนหนึ่งก็ประมาณ100กล่อง ซึ่งสร้างรายได้ให้เขาในสถานการณ์แบบนี้นี่ทุกคนเนี่ยแบบว่า
อืม
ทุกคนที่แบบว่าโอ้โหกลับมาขอบคุณเราเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาจำหน่ายได้เดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ100กล่องเนี่ยเขาก็มีรายได้เนี่ย15,000 20,000
โอ้โฮ
ค่ะ 15,000 20,000 อย่างเงี้ยสถานการณ์อย่างนี้อยู่ได้ใช่ไหมคะคุณกัน
ค่ะ ค่ะ อยู่ได้ค่ะอยู่ได้มีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะที่ชมรายการเราอยู่นะคะตอนนี้อาจจะมีความสนใจที่อยากจะสมัครเป็นตัวแทนค่ะพี่ฤทธิ์อยากจะทราบว่าการจะสมัครตัวแทนเนี่ยติดต่อช่องทางไหนหรือได้ส่วนลดอะไรบ้างไหมอะไรยังไงอะค่ะพี่
เออ ค่ะ ท่านนะคะในการนะคะที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนขายแค่เปิดบิลแค่กล่องนี้กล่องเดียวนะคะในนี้จะนะคะมี30ซองนะคะซองอย่างนี้นะคะดูดีมากๆเลยค่ะคุณ
30 ซองค่ะ
30ซองนะคะคุณเปิดบิล1กล่องตอนนี้นะคะพี่ฤทธิ์มีโปรโมชั่นนะคะคุณจะเป็นตัวแทน ระดับ VIP ซึ่งมีส่วนลดถึง 25% เลยค่ะคุณกันนะ
อืม
ถ้าใครสนใจนะคะพี่ฤทธิ์ก็มี ลิงก์หรือเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะค่ะคุณกันเนาะนี่คือช่องทางการที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนค่ะ
อืม อ๋อเพราะนั้นเพื่อนๆที่อยากจะสมัครเป็นตัวแทนนะคะการขายกาแฟของ P Coffee Mix มันเป็นการซื้อมาและขายไปได้กำไรนะคะแล้วก็มันสามารถที่จะสร้างยอดขายให้กับเพื่อนๆในณเวลานี้ได้เลยค่ะแล้วตอนนี้ค่ะ พี่ฤทธิ์มีช่องทางในการส่งเสริมการตลาดให้กับตัวแทนอย่างไรบ้างคะพี่
ค่ะเราก็จะช่วยส่งเสริมให้ตัวแทนเนี่ยซื้อง่ายขายคล่องเพราะคนจำนวนมากนะเห็นเพราะเราทำตลาดบน
อืม อ่า
Facebook Ad แล้วก็
ใช่
Google Ad อยู่แล้วค่ะคุณการค่ะตรงนี้นะคะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
ค่ะเนี่ยในเรื่องของการอบรมเราก็มีนะคะค่ะมีเทรนนิ่งในเรื่องของขายยังไงชวนคนยังไงไปพูดยังไงสรรพคุณอะไรยังไงอย่างเงี้ยเราก็มีนะคะในช่องทางพี่ฤทธิ์ก็มีนะคะในเรื่องของการสนับสนุนให้ทำออนไลน์
อืม อืม อื
ค่ะให้ทำออนไลน์เนาะโดยเราจะมีนะคะให้เข้ามาเรียนรู้นะในสถาบันของ
ม ค่ะ
GetExpert ด้วยค่ะ
ถามแทนเพื่อนๆน่ะนะคะบางทีอาจจะมีคำถามมานะคะว่าคือโอเคบางคนอาจจะแบบ อยากจะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ซื้อสินค้านะคะแต่ว่าตัวแทนจำหน่ายบางคนเนี่ยเขาแบบเอ๊ะเขาไม่อยากสต็อกสินค้า นะคะบางทีการสั่งอาจจะแบบเป็นคล้ายๆแบบ pre-order ค่ะพี่
มีทุกรูปแบบเลยค่ะมีทุกรูปแบบเลยค่ะก็คือนะคะคนที่เหมาะที่คนที่แบบว่า
อือหือ
มีกำลังใช่ไหมคะมาตัดสต็อกเราไป
ค่ะ ค่ะ
ตัดสต็อกเราไปอย่างเงี้ยอย่างเช่น50กล่อง100กล่องอย่างนี้นะคะคุณก็เอาไปสต็อกของคุณนะแต่ส่วนตรงนั้นเราก็จะมีโปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นในเรื่องของยอดขายของบริษัทนะคะยอดขายของ
ค่ะ อืม
P Coffee Mix ให้คุณ ในเรื่องของส่วนต่างตรงนั้นอีกด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็สำหรับคนนะคะที่ทุนน้อยนะเหมือนกับแบบว่ามาเปิดบิลเป็นตัวแทนใช่ไหมคะ แต่ก็ยังอยากจะเป็นตัวแทนเราต่อไปอย่างเงี้ยทุนน้อยอย่างเงี้ยค่ะเนาะแล้วก็ไม่อยากจะสต็อกสินค้าเพราะสมัยนี้เรื่องของการสต็อกสินค้ามันก็เอาไปบ้างแล้วนะคะนะแต่ไม่ต้องห่วงถ้ามาอยู่กับพี่ฤทธิ์นี่โอ้โหได้ทุกรูปแบบเลยค่ะเนาะ
ค่ะ อืม อา อืม
พี่ฤทธิ์ก็จะมีการทำในเรื่องของ dropship ค่ะในเรื่องของ
อ๋อ
dropship ค่ะก็คือคุณมีลูกค้าคุณสั่งเข้ามาทางเราใช่ไหมคะเราจะส่งสินค้าให้
อืม ค่ะ ค่ะ
นะในระดับตัวแทนของคุณอยู่ตรงตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาส่วนเกินตรงนั้นอ่ะโอนให้คุณ ค่ะนะคะอันนี้เราคือเราอำนวยความสะดวกทุกรูปแบบคุณอยากเปิดบิลไปชิมกาแฟแค่1กล่องตอนนั้นคุณก็ไปบอกต่อลูกค้าเขาสนใจคุณสั่งมาทางบริษัทบริษัทจัดส่งให้คุณรับส่วนต่างตรงนั้นค่ะ
อ๋อค่ะ โอ้โฮ สะดวกจริงๆเลยนะคะสำหรับตัวแทนจำหน่ายนะคะเพราะฉะนั้นคือไม่ต้องเครียดไม่ต้องกลุ้มอกกลุ้มใจแล้วนะคะในเรื่องของว่าสต็อกตัวเองตรงนี้หมดไปแล้วจะสั่งมาทันไหมนะคะแล้วก็ลูกค้าคือมี
ค่ะ
pre-order มาอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับลูกค้าได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเพื่อนๆนะคะก็คือ
ใช่ค่ะ
ได้รู้จัก เจ้าของแบรนด์ได้รู้จักกับ P Coffee Mix มากขึ้นนะคะแล้วก็ใครที่สนใจสมัครตัวแทนก็สามารถที่จะติดต่อมาสมัครตัวแทนได้
ค่ะ
นะคะก็อยากให้พี่ฤทธิ์นะคะพูดถึง หรือว่าจะฝากอะไรให้กับเพื่อนๆก่อนจบรายการนี้สักนิดนึงค่ะพี่
ค่ะอยากจะฝากนะคะทุกคนเนาะการดูแลสุขภาพนะคะการดูแลสุขภาพบางทีก็ไม่ต้องจ่ายแพงนะคะสุขภาพเราก็จะดีได้ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพกระเป๋าด้วยนะคะก็ยังไงติดต่อมาทางรายการ
ค่ะ นะคะก็ต้องขอบคุณพี่ฤทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ยินดีค่ะ
ค่ะที่ได้มาให้เรารับทราบเรื่องราวที่มาที่ไปแล้วก็ตัวของ P Coffee Mix นะคะวันนี้เราสองคนก็คงขอลาเพียงเท่านี้ค่ะ นะคะกับ รายการธุรกิจพิชิตล้าน Channel ของ GetExpert Thailand ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
ค่ะ
ะ
ค่ะ
อ้อยเป็นตัวแทนขายกาแฟ P Coffee Mix นะคะ มาได้ 4 ปีแล้วค่ะ ติดใจในรสชาติแล้วก็คุณภาพของ P Coffee Mix นะคะ แล้วก็แต่ละเดือนก็ไม่เคยคิดว่าจะขายได้ ถึงขนาดนี้ แต่ตอนนี้ขายได้เดือนหนึ่งมากกว่าเดือนละ100 กล่องค่ะ อ้อยสามารถทำรายได้จากการขายกาแฟ P Coffee Mix นะคะ ได้ไม่ต่ำกว่าเดือนละ 20,000 บาทนะคะ
สวัสดีค่ะป้าต่อยค่ะป้าต่อยได้ดื่มกาแฟ
แล้วก็
Coffee Mix เนี่ยนะคะทำให้ป้าต่อยสุขภาพดีขึ้น ไม่เหนื่อยไม่ล้าทำงานได้ปกติเพราะอายุมากแล้ว ตอนเมื่อก่อนป้าต่อยเป็นโรคไตทำงานนิดนึงก็เหนื่อยแต่ตอนนี้สบายมากค่ะ